เมื่อเรารู้แล้วนะฮะหรือ
ครับผม
ผู้ชมนะครับทราบแล้วว่าตัวเองเป็นธาตุอะไรสำคัญที่สุดคือเราต้องมารู้ในตัวเราเองว่าเรามีลักษณะประจำธาตุอย่างไรบ้าง
อันนี้นี่เพื่ออะไรทำไมเราถึงต้องรู้อะครับว่า
การที่เรารู้ว่าเราเป็นอย่างไรแล้วเรา เข้าใจตัวเราเองจะทำให้เราสามารถเลือกใช้หรือเลือกใช้ของเลือกใช้ทำเลเลือกใช้ทิศทางต่างๆได้ถูกกับเรา
ครับผม อ๋อตรงกับความเหมาะสมใช่ไหมครับ
เมื่อใช้ถูกกับเรา
อือฮึ
ความก้าวหน้าความเจริญก็จะตามเรามา
อืมเหมือนไป
อืม
นะครับ
ถูกหลักถูกต้องตามหลัก
ถูกต้องถูกต้อง
อาทิเช่นธาตุน้ำครับอาจารย์
ทุกอย่างไง
นั้นเดี๋ยวผมอธิบายธาตุน้ำเลยธาตุน้ำคือคนลงท้ายด้วยปีที่5และ6
ห้าและหก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำมีลักษณะที่เป็นการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำจึงมีลักษณะนิสัยคือไหลไปตาม สภาพแวดล้อม
อ
นะครับพอไหลไปืตามสภาพแวดล้อมคนธาตุน้ำจึงใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ
ม ค่ะ
นะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผลแต่น้ำเนี่ยมันไปได้ทุกที่เพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำจึงมีมนุษยสัมพันธ์ดี
อือฮึ อืม
นะครับแล้วลักษณะที่สำคัญสำหรับคนธาตุน้ำก็คือสีที่เหมาะกับเขาคือสีดำเพราะว่าถ้าเรามองภาพเห็นไหมฮะถ้าเรามองน้ำจากบ่อพอมองลงไปที่ก้นบ่อมันจะเป็นสีดำเพราะฉะนั้นให้จำเลยนะครับธาตุน้ำใช้สีดำและทิศของคนธาตุน้ำที่เป็นทิศประจำตัวก็คือทิศเหนือ
สีดำ
อืม
นะครับเราจำแค่นี้เองหนึ่งคือทิศเหนือสีคือสีดำรูปทรงของน้ำเป็นยังไงรูปทรงของน้ำเป็นอิสระ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีรูปทรงและนิสัยพื้นฐานก็คือเป็นคนที่ ทำอะไรด้วยอารมณ์
อืม
เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับนี่คือลักษณะ
ค่ะ ลักษณะเฉพาะสำหรับธาตุ
เด่นๆ
และแบบนี้เกี่ยวไหมครับอาจารย์ถ้า
น้ำ
บางคนเนี่ยบอกว่าสีที่ถูกโฉลกแล้วเวลาใส่สีนี้ฉันรู้สึกว่าฉันโชคดีเหลือเกินฉันใส่สีนี้แล้วฉันรู้สึกว่าฉันทำอะไรก็สำเร็จ
จริงๆแล้วสิ่งที่อาจารย์ได้ศึกษามานะครับมันเป็นสิ่งที่อยู่ที่จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึกนะครับ
เวลาเราใช้ของเนี่ยเราจะรู้ตัวเราเองเลยว่าเอ๊ะทำไมของอันนี้ดีจังเลย
ค่ะ
ใช้แล้วรู้สึกดีนะครับอันนี้คือ
อืม
มีความรู้สึกเองนะ
ทำแล้วใช่เราจะรู้สึกด้วยตัวเราเองแต่มันไม่เคยมีใครบอก
ค่ะ
จน มี สินแสของจีนนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ปราชญ์ชาวจีนได้นำสิ่งเหล่านั้นมาเขียน นะครับเมื่อกี้เราคุยไปเรื่องธาตุน้ำแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ครับ
ต่อไปอาจารย์อยากจะบอกเรื่องธาตุไม้เพื่อให้ผู้ชมและก็พิธีกรเนี่ยทราบทั้งหมดเลยว่าแต่ละ
ครับผม
ค่ะ
ธาตุเป็นอย่างไร
ค่ะ
พอเรามาคุยเรื่องธาตุน้ำคนธาตุน้ำคือคนที่เกิดลงท้ายปีด้วย7และ8